สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แม้จะเลิกกันเก๋ไก๋เม้นแล้ว หลังสไปรท์เพ้นชื่อบนรถหรูแซวทีมงานสาวคนใหม่ แม้สถานะความเป็นแฟนของอดีตคู่รักยูทูบเบอร์วัยรุ่นชื่อดังเก๋ไก๋สไลเดอร์ หรือณัฐธิชานามวงศ์และสไปรท์ number one ของประเทศไทย จบลงเป็นที่เรียบร้อยแต่ทั้งคู่ก็ยังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกันในฐานะเพื่อนให้กันมาโดยตลอด ล่าสุดสไปรท์เผยคลิปในช่อง YouTube SpriteDer SPD กับการเซอร์ไพรส์สตาร์ด้วยการซื้อรถหรู Lamborghini มูลค่าถึง ยี่สิบห้า ล้านบาท แถมยังจัดเปลี่ยนรถ Lamborghini คันใหม่นี้ให้เป็นรถหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่เหมือนใคร โดยการ wrap สติกเกอร์สีขาวทั้งคัน จากนั้นทำการ paint รถเป็นลวดลายต่างๆที่มีความหมาย ซึ่งหนึ่งในลายที่ paint นั้นเป็นชื่อเก๋ไก๋นั่นเองแถมสไปรท์ยังเผยในคลิปว่าถ้าไม่มีเก๋ก็ไม่มี SPD ในวันนี้ ผู้ให้ยิ่งกว่า SPD ตั้งเก๋ไก๋โผล่เข้ามาคอมเมนต์ในใต้คลิปวิดีโอดังกล่าว แถมยังแอบแซวถึงทีมงานสาวคนใหม่ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะอีกด้วย โดยมีข้อความว่าดูจบละเก่งมาก เดี๋ยวบางคนจะดราม่าอีก ทำไมไม่มาแสดงความยินดีแง้ว ขอบคุณนะที่ยังมีชื่อเขาอยู่ในคลิปด้วย ฮ่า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 ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ได้ตามฝันของไบรท์และทุกคนคอยรัก support ตลอดเวลา เขาเห็นภาพหมดแล้วว่าทุกอย่างจะเป็นแบบนี้ ขอให้ทุกคนปังปัวตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีค่ะ ความฝันเขาก็เคยอยากเป็นนักร้อง แต่ได้เป็นยูทูบเบอร์เพราะการ support ของทุกคน ปีนี้ถึงตา SPD Number One ละถึง ยี่สิบ ล้าน sub แน่นอน และเก๋ไก๋ต้องมีสักเพลงแหละที่ หนึ่งร้อย วิว ฮ่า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 ว่าแต่ขอแซวทีมงานใหม่ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะเหมือนกันนั้นเนี่ยไอจะรอดูนะจะรอดูนะ ซึ่งในคลิปวิดีโอดังกล่าวหนุ่มสไปรท์ได้เฉลยเรื่องที่หลายคนสงสัย ว่าสาวสวยที่ชื่ออุงเอิงเป็นอะไรกับสไปรท์แท้จริงแล้วเป็นทีมงานใหม่เป็นเพื่อน เพราะว่าตนเองจะเปิดบริษัทใหม่และทำสตูใหม่ จึงจะมีทีมงานหน้าใหม่ที่เป็นเด็กๆน้องๆมาสมัครงาน และอันนี้เป็นช่องแรกชื่ออุงเอิงท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ